โพชฌังโค
สติสังขาโตธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตติสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเกรัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวาน
สาธรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา